สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาขยายต้นทรีคิงนะคะ เงินไหลมาทรีคิงของเรานะคะกอเนี้ย แน่นแล้วนะคะ มี1ยอด2ยอด3ยอด4ยอดนู่นเลยนะคะ นี่นะคะเงินไหลมาทรีคิงของเรา นี่ค่ะ นี่นะคะ ลักษณะใบมีแบบหลายแบบมั่ง อันนี้ก็หยิกๆก็มีนะคะ อันนี้ นี่ นะคะเดี๋ยวเราจะ ตัดต้นนี้นะคะ เราสำรวจ เห็นมีรากอากาศอยู่ตรงนี้นะคะ รากอากาศ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะตัด ตรงนี้ แล้วเราก็จะได้1ใบ2ใบ นะคะ ได้4ใบกับใบนี้นะคะ4ใบกับใบนี้ เราจะตัด ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะมาตัดกันนะคะ เราจะใช้คัตเตอร์นะคะ ค่อยๆ ค่อยๆเลาะ เวลาตัดเราตัดเฉียงลงนะคะ เฉียงลงอย่างนี้ ค่อยๆ นี่นะคะ หลุดแล้ว นี่ค่ะ อ้าว เราได้3ใบนะคะ อ้าว เราประเมินผิด นี่นะคะ นี่ เราก็จะให้ตรงนี้เขาแตกออกนะคะ เราจะใส่ลงไปนะคะ อันนี้3/4เอาไปอีกสักหน่อย นี่นะคะ เราก็เอาดิน เราก็เอามะพร้าวสับมาใส่ ไว้อย่างนี้เลยนะคะ ทิ้งไว้อย่างนี้เลยค่ะ คือกระถางอันเนี้ยเขาจะมีจานรอง เดี๋ยวเราก็จะ เอาใส่ แล้วก็เอาน้ำใส่ในนี้นะคะ ก็จะเรียบร้อยแล้ว1ต้นค่ะ1ต้น